We go together, ba-dum, ba-ba-dum, ba-ba-dum. We go together, ba-dum, ba-ba-dum, ba-ba-dum. We go together, ba-dum, ba-ba-dum, ba-ba-dum.
ไปฉันไปด้วยคน ไปไปด้วยกันไปนะไปด้วยคน ไปไปด้วยกันไปด้วยคนไม่บ่นแล้วไม่อยากจะไปใหญ่ยายอมฉันยอมทุกอย่างเลยไปทำอะไรฉันไปด้วยคน เธอจะไปฉันเหรอเธอจะเอาอย่างนั้นเหรอเธอจะไปฉันเหรอเธอจะเอาอย่างนั้นเหรอ มันเงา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 ไม่ได้เจอเจอเธอเธอนะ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 อยากจะเจอเจอเธอ
เธอจะไปดูหนังไปดูคอนเสิร์ต
ไปด้วยนะ
เธอไปกินขนมไปกินพิซซ่า
ไปด้วยนะ เธอไปซื้อรองเท้าไปซื้อปากกาไปด้วยนะ เธอไปไหนเธอบอกฉันนะ ไปไปด้วยคนไปไปด้วยกันไปนะไปด้วยคนไปไปด้วยกันไปด้วยคนไม่บ่นแล้วไม่อยากจะไปใหญ่ยายอมฉันยอมทุกอย่างเลยไปทำอะไรฉันไปด้วยคน ฉันจะไปกับเธอเหรอฉันจะเอาอย่างนั้นเหรอฉันจะไปกับเธอเหรอฉันจะเอาอย่างนั้นเหรอ มันเงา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 ไม่ได้เจอเจอเธอเธอนะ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 อยากจะเจอเจอเธอ
ดีกว่าไปคนเดียวเธอไปที่ไหน
ไปด้วยนะ
ดีกว่ากินคนเดียวเธอกินที่ไหน
ไปด้วยนะ
เดี๋ยวให้น้องตามเนี่ยเป็นคนพูดนะคะนะเขาก็พูดได้ค่ะ จริงๆแล้วเขาก็ปีนี้เขาต้องพูดค่ะ แต่ว่าดิฉันขอแทรกขอเสือกนิดนึงนะคะ อ่ะขอเชิญน้องค่ะ อ่ะลุกขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรที่ไหน มีโครงการประมาณไหนแล้วก็จะให้กำลังใจน้องๆอย่างไร
แหมไม่รู้ว่าถามทำไม
ลุกขึ้นตรงๆ
ไม่เดี๋ยวก่อนเมานิดนึงแม้เมื่อกี้มันหันมาถามช่วยก่อนว่าพี่พี่บ้านนี้เขาเป็นบ้านอะไรเนี่ย
ว้าย
อุ้ยเอามาคนคืนอีควาย
ขอมงกุฎคืน น้องเขาอาจจะไม่รู้นะคะ
เรื่องอะไร
อ่าค่ะ จะปรึกษากันอีกไหมคะดิฉันจะได้คุยไปรอไปก่อน
ค่ะก็วันนี้นะคะขอต้อนรับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าและหน้าใหม่เนาะแล้วก็ <laughs> ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ที่ก็ทำหน้าใหม่แล้วก็ทำหน้าเก่าด้วยนะคะ ก็คือสำหรับวันนี้นะคะเราจะไปบ้านเด็กแรด้ากันนะคะเด็กๆก็คือเป็นบ้านเด็กที่ เด็กๆติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ยังไงก็คือแล้วว่าป๊าป๊ามาม่าเขาอาจจะไม่อยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็เราก็ไปช่วยกันเติมเต็มความสุขให้เขาเนาะ
ใครตอบบทคะ
ไปฉันไปด้วยคนไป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 นะไปด้วยคนไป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 ด้วยคนไป
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
บิ๊กบูมคืออะไร
เหมือนปลาสลิดมันจะบ้างอ่ะทอด
ว้ายตายแล้ว ขอขอแก้ข่าวไม่ได้ศัลยกรรมแต่อย่างใดนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อนๆนางงาม แล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีเป็นทางการ ดิฉันนะคะ เป็นผู้หญิงเต็มร้อยค่ะ ชื่อชื่อเล่นชื่อเอมม่านะคะ
ร้อยมีหมอยเต็มรู
ใช่ ที่เห็นนูนๆนี่คือเฉาะแล้วนะคะ ที่เห็นนูนๆก็คือช่วงนี้ดิฉันเป็นประจำเดือนนะคะก็เลยต้องใส่
ขอดู ค่ะ
ดูไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผ้าอนามัยมันใหญ่นิดนึงอะนะคะ ดิฉันเกิดมานะคะ เพื่อที่จะแหกขายายาหญิง เขี่ยติ่งคลีโอพัตรานะคะ เพราะดิฉันคือฮิตเลียพัตราเนเฟอร์ติติค่ะ อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะคะ
จริงเหรอคะ
จริง ๆ ค่ะ อายุ สิบเก้า ปี
อาการทางสมองเหรอคะ
อายุ สิบเก้า ปีนะคะ เพราะว่าประเทศของดิฉันเนี่ย
ยังไม่มีเอ็นปาโปร
ห้ามห้ามประกวดจนอายุ ยี่สิบ ปีใช่ไหมนะคะ อายุขัยสั้นนะคะอายุเฉลี่ยของคนประเทศดิฉันสั้นนะคะ ใช่ไหมคะไม่เชื่อถามรุ่นพี่ดิฉันนะคะแอนนาซุยนะคะมิสอียิปต์ปีที่แล้ว ปีนี้ดิฉันก็จับพลัดจับผลูได้มาเป็นตัวแทนของอียิปต์
ก็จะตกรอบใช่ไหมคะ
ใกล้จะอ่าแต่ปีนี้ดิฉันยังไม่ตายนะคะ เพราะแมวฆ่าไม่รู้กี่รอบเลยดิฉันก็ได้ฟื้นคืนชีพเอาละค่ะ ปีนี้ก็ประกวดเป็นปีแรกในนามประเทศอียิปต์นะคะ และคิดว่าคงจะเป็นปีสุดท้ายที่ดิฉันประกวดเพราะปีนี้ดิฉันต้องตำค่ะตำเท่านั้น ตำแตง ตำแตง
ชิดมั้ง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะค่ะ รู้สึกตื่นตื่นเต้นมาก เป็นการมาเมืองไทยครั้งแรก ประเทศที่ฉันเป็น อ่าได้ได้รับลิขสิทธิ์มาประกวดมิส ซี ดี ซี ครั้งแรก
โอ้โหฉันเคยเห็นหน้าแบบ
อ๋อจริงเหรอคะ
ไอ ซี เค บ่อยมาก
มันคืออะไร ไอ ซี เค นี่คืออะไร
ไม่รู้แหละ
ศูนย์สองเก้าร้อยเก้าพันละคะ
ฮะ
ศูนย์สองเก้าร้อยเก้าพันละคะ
ไม่รู้จัก ดิฉันฟาเวียนามาทาท่านะคะ เป็นมิสทีนแทนซาเนีย
อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้
อายุ
แล้วใช่ไหมคะ
อาชีพ
อ๋อใช่ไหมคะ
ศึกษาที่อ่า
ศึกษาผู้ใหญ่ ไม่ใช่ค่ะเธอศึกษาอยู่กศน
ศึกษาวัดเทพลีลา
นางงามพม่านี่ปากดีทุกคนหรือเปล่าคะ
ได้ทั้งลุกทั้งรับ
เป็นรับค่ะ เอ๊ะอาชีคะว่าปกติอาชีพติดวิกใส่
แหมเห็นหัวแห้วๆหน่อยเนาะเดี๋ยวฉันก็ตัดแห้วได้ เดี๋ยวก็ตัด
เดี๋ยวน่าจะเป็นวงรีนะคะ
เอาแล้วน้องริวล่ะคะ
น้ำมัน
เจ๊อย่าเอาภาชนะไปทำอะไรต่อนะ
ครับผมสวัสดีครับ ปีนี้ก็มาทำความรู้จักผมกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมาเป็นปีแรกนะครับ ชื่อเอ็กซ์ครับผม แต่จะเคยได้เจอกันบ้างนะครับเอ็กซ์ทำงานอยู่วิกเตอร์บูมครับ อาจจะไม่ค่อยดัง ครับผมแล้วก็ปี ดูเพื่อนประกวดมาหลายปีแล้วครับผมแล้วก็ ดูหลายๆคนประกวดมา แล้วก็สนุกครับชอบแล้วก็ท้าทายจริงครับ แล้วก็
อยากเข้ารอบไหมคะ
ต้องใช้วิธีอะไร
อยากเข้ารอบต้องผ่าทางตันก่อน
เดี๋ยวค่ะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าปีหน้าไม่ตันค่ะปีหน้ากลวงค่ะ
ต้องผ่าก่อนมีที่ตันอยู่
ครับผมแล้วก็ปีล่าสุดที่ได้ดูซีดีนะครับ ชื่นชอบในมิสจาไมก้ามากครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนขึ้นรถเดี๋ยวจะถามว่าอีนี่ได้มาได้ยังไง พี่มันได้มาได้ยังไงนะเนี่ย แล้วอยู่บนรถชอบมากดูสิ
ชอบคนอ้วนๆแล้วฉันไม่อ้วนตรงไหน
ก็ อาจจะ ต้องให้คำปรึกษาเยอะหน่อยครับเพราะเอ็กซ์อาจจะไม่ค่อยเหมาะครับแต่ว่าก็รักนะ รักที่จะทำครับครั้งนี้ เพราะว่า หลายๆคนเขาบอกว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราจะประสบความสำเร็จ
อยู่บ้านแต่งหญิงไม่ได้
แต่งหีใช่ไหมคะ
ช่วยได้กัน
ไปหน่อยค่ะ เอ ดี เอ บี ค่ะ
หมดหมดค่ะหมด
ค่ะเป็นนางงามคนหนึ่งที่ฉันอยากจะมีอยากจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยมาก เลสเบี้ยนอีกคนหนึ่ง ค่ะอันนี้มาจากแขกประเทศไหนคะ โชว์การผ่าทางตันให้รุ่นน้องดูหน่อยค่ะ หายากใช่ไหมคะ ช่วยให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะคะว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จ มาถึงตอนนี้แล้วผ่ากี่มรสุมคะ
สวัสดีครับบอยนะครับ ครับบอยบอยบอยครับบอยบอย
อะไรบอย
ครับก็ก็ เสียวพี่
พี่เป็นพี่นะ พี่เป็นพี่นะอย่างนี้
<laughs> ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครจะปรึกษาอะไรก็ปรึกษาคนอื่นแล้วกันผมผมก็ ผมทำอะไรปี ประกวดแล้วครับ เออน่าจะสี่ปีสี่ปีครับ
กี่ปีคะ
อากาซ่าปีไหน
พิซซ่าล่ะคะ
อากาซ่าปีนู้นปีนู้นนะปีแรกสาเกก่อนนะปีแรกสาเกก่อน
โอ้โหใครกินปลาหมึก โอ้โห บอกให้อ้านเอาของฉุนขึ้นรถ เฉพาะหลีหูหลักก็เหลนหมุน
ครับ
อีหูหนูฉลาดอยู่นะฮะ พี่เหลนหมุนนะฮะ ต่อต่อต่อ
อ่า
ให้น้องบอยให้กำลังใจ
ครับก็ขอทุกคนสู้ๆนะครับ เพราะว่าก็ถือถือว่ามามามาร่วมทำบุญมาสนุกสนานเจอเพื่อนฝูงกันแล้วกันแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปีหน้ามีอยู่
ไปฉันไปด้วยคนไปไปไปนะไปด้วยคนไปไปไปด้วยคนไม่บ่นแล้ว ไม่อยากจะไปใหญ่ยา
สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแกร์ด้ากันแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะเข้าไปทำกิจกรรมกับน้องๆด้านในกันนะคะ ตอนนี้สาวๆกำลังช่วยขนของใหญ่เลยดูสิคะเห็นกล้องตามไปเลยนะคะ
ไปฉันไปด้วยคนไปไปไปนะไปด้วยคนไปไปไปด้วยคนไม่บ่นแล้ว ไม่อยากจะไปใหญ่ยา ยอมฉันยอมทุกอย่างเลย ไปทำอะไรฉันไปด้วยคน เธอใส่ฉันเหรอเธอจะเอาอย่างนั้นเหรอเธอใส่ฉันเหรอเธอจะเอาอย่างนั้นเหรอ
มันเงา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 ไม่ได้เจอเจอเธอเธอนะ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 อยากจะ